สวัสดีจ้า ตอนนี้พาพี่น้องมาดูแปลงกระเทียมป่าที่เรานำมาปลูกไว้ในสวนนะ คือมองจากด้านบนนี้ลงไปแบบว่า เขียวขจีเลยจ้ะ แต่เราจะเดินลงไปล่างๆนะ เพื่อเก็บภาพใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเก็บด้วยจ้ะวันนี้ อากาศดีมาก วันนี้อยู่ที่3 องศานะคะ บ้านสวนสวีเดนทางตอนใต้ หลังจากหิมะ ตกหนัก เมื่อ2 วันก่อนค่ะ วันนี้มีแสงแดดเห็นไหมคะ ฟินมาก เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่าง โอ้โห พี่น้อง ดูค่ะ เห็นไหม ฮะ โอ้ สวยมาก สวยมาก เจ้าขี้เหร่อยู่นี่นะคะ เมื่อวานก่อนนู้นก่อนหิมะตกมาพ่อเขาแอบมา ตัดไม้ให้นะ เพราะว่าหอมขอ ให้ตัดออกจากตรงนี้ ไม่งั้นก็คือมันไปติดชายคา แล้วมันก็มีหลายต้นค่ะ มันต้องแบ่งออกเพื่อจะให้ที่เหลือเขาเติบโตนะโอ้โห ตอนนี้คือ มาแบบเขียวขจี เต็มแปลงใหญ่ๆเลยค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ ขอชมก่อนนะ เดี๋ยวพาชมก่อนจ้ะ ดูค่ะ มาแบบว่าพลึบเลย อุ้ย นู่นนู่นด้านบนโน้นจ้ะ มาเพียบเลย ไงลูก ขี้เหร่ เรียก อะไร สงสัยอยากจะเข้าบ้าน นี่ เดี๋ยวพาคุณดูกระเทียมป่าก่อนลูก ดูค่ะพี่น้องค่ะ ขอชมก่อนนะ พอตัดแล้วมันก็จะใบเขียวมันหายไปนะ มัน ไม่มีภาพสวยๆมาฝากกันจ้ะ โอ้โห อันนี้คือแปลงที่เรา ลงไว้ดั้งเดิมนะมันมีต้น กอแม่กอพ่อเขาด้วย แล้วก็ที่เขา แตกขึ้นมาเองด้วยจ้ะ ก็จะมีรุ่นเหลนนะ รุ่นเหลนเนี่ย รุ่นหลานรุ่นเหลน รุ่นลูกเพราะเราปลูกมาประมาณ4 ปีนะคะ น้องปีนี้น่าจะไม่มีที่จะเดินอีกแล้ว ดูค่ะ พระเจ้า เนี่ยดูค่ะ ปีที่แล้วก็มาจัดระเบียบให้เขาเยอะหน่อยนะ เราเอาต้นเล็กๆรวมๆไปไว้อีกแปลงใหม่แปลงใหม่นึกมาพึบเดี๋ยวค่อย หมุนกล้องไปให้ชมพี่น้อง ภูมิใจมากอะ FC หลายๆท่านก็ภูมิใจด้วยแหละ ร่วมสร้างกันมาเนาะ เอากระเทียมป่ามาปลูกในสวนได้นะ นี่นะคะ นี่ มาเพียบเลยค่ะ พยายามที่จะทำให้เขาเป็นกอไง เพราะว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วมันขึ้นกระจัดกระจายเต็ม ลูกชายก็อยู่โน่น ตะกร้าก็ แขวนอยู่โน่นนี่นะพี่น้องดูดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วที่เรามาปลูกเขานะ ผมบอกว่าเหมือนกับดำนาแหละ เหมือนกับปลูกข้าวไร่นะเป็นกอเป็นกอเห็นไหมคะ สวยด้วย ตรงนี้เรายอมขุดรากไม้ออกนะแล้วก็ ขุดดอกไม้ออกด้วยมันจะเป็นดงดอกไม้ แต่เราให้ดอกไม้มันไปอยู่ด้านล่าง ตรงนี้เราจะขยายกระเทียมป่าปีนี้มาเพิ่ม ตรงนั้นก็ลอย ขุด ล่องลากไม้ลงหมดแหละ เนี่ยหู นี่ค่ะ หิมะยังไม่จางพี่น้อง มีความสุขมาก ไงลูก พาคุณดูกระเทียมก่อน ได้พาคุณเก็บด้วยนะครับ ลูกชาย นี่ ตะกร้าก็อยู่โน่น นกน้อยเต็มเลยพี่น้องโอ้ยตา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 ย กระเทียมป่า ยอดสุดยอด นี่นะคะ พี่หอมบอกว่าคุณเลมโบ้เดินลงมาไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่รู้ระหว่าง ที่เรา ทำเป็นช่องว่างไว้แค่ ฟุตกว่าๆเนี่ยค่ะ โอ้แล้วไปดูตรงนู้นจ้ะ เริ่มจากตรงนี้เลย อันนี้เพิ่งจะมาปีนี้นะเพราะว่า ปีที่แล้วเราเพิ่งลงเขาจ้ะ แล้วก็เป็นทางเดินเล็กๆไปแค่นั้นเอง ดูค่ะ อลังการเลยอะปีเนี้ย เนี่ย นี่เราเดินได้เพราะว่าเรารู้ระหว่างค่ะ แล้วตรงนี้นะที่หอมบอกว่ามันเป็นที่หลุมๆต่ำๆอยู่ ทุกปีเราก็กวาดใบไม้มาทับถมไว้นะ ปีที่แล้วเราก็เลยมา ลงต้นใหม่ค่ะ จากต้นเล็กๆนะอันนี้เราจับรวมกันนะเขาไม่ได้มาเป็นกอค่ะ จับรวมกันที่มันกระจัดกระจายอยู่ตาม ใต้ต้นใหญ่น่ะ ใต้กอใหญ่เขาน่ะ เนี่ยกิ่งไม้ร่วงหล่น ต้องเอาออก สร้างเขาจริงๆเลยแปลงกระเทียมป่าเนี่ย อู้ยพี่น้องเอ๋ย สุดยอดนะคะนี่ ตรงข้างโขดหินนี่นะคะ เพียบเลยค่ะ ลูกชายจะลงมาแล้วพี่น้องดู คอม <laughs> อ้าวเสียงฝน ฝนมา พี่น้องคะดูความอุดมสมบูรณ์ค่ะนี่คือไส้เดือนนะคะที่นี่เขาเรียกว่ามัสค่ะ ตัวใหญ่ยาวอย่างกระงูดินเพราะว่า เหตุนี้แหละที่ตัวตุ่นมันเยอะนะเพราะว่าตุ่นเขากินไส้เดือนจ้ะ หลบๆไปลูกฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ดินดำดีจ้ะด้านล่างเนี่ยนะ โอ้ยฝนตกฝนตก สภาพดินฟ้าอากาศปรวนแปรได้ทุกเวลา ต้นเตี้ยๆแต่ติดดอกแล้วนะพี่น้องไม่ต้องห่วงว่าเราจะ มาตัดเอาเบี้ยเข้าไปกินนะ นี่เขาโตแล้วจ้ะ เพียงแต่ต้นเขาเตี้ยจ้ะ เหมือนคนปลูกนี่แหละ เตี้ยๆทนไหวไหมเนี่ยฝนน่ะกล้องจ๋า กล้องเปียกละ <laughs> เจ้าขี้เลหางจุก เข้าไปในเรือนกระจกแล้ว นี่ปลูกปีที่แล้วนะกอเนี้ยจ้ะ โหยังเพียบเลย กอที่เก็บได้แต่ฝนตกจะทำไงดีน้อง ทำไงดีคะกล้องเปียกกล้องเปียก เปียกหมดเลยพี่น้อง คิดว่าเป็นฝนหรือหิมะที่ไหนได้เป็นลูกเห็บจ้ะ ลูกเห็บลูกเห็บอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นสวนก่อนลูกวิ่งหนีแล้ว เจ้าขี้เหร่บอก งงกับสภาพดินฟ้าอากาศจังเลยครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเรือนกระจกนะ คือลูกเห็บตกเยอะมากพี่น้อง เสียงดังก้องหลังคาเลยค่ะน้าหอมก็เลยมานั่งล้างกระเทียมป่าขาวสะอาดเลยจ้ะตอนนี้ กระเทียมป่าของเราล้างสะอาดเลยนะคะ วิ่งเข้าเรือนกระจกแทบไม่ทันเลยจ้าพี่น้อง ลูกเห็บมาแบบว่าถล่มทลายหลังคาแทบพัง ก็เลยถือโอกาสล้างกระเทียมป่าไปด้วยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนเจ้าขี้เหร่ในเรือนกระจกจ้ะตอนนี้ล้างเอี่ยมแล้วค่ะ ได้2ตะกร้า น้อยๆนะคะ ถึงเขาต้นเล็กแต่เขาก็มีดอกนะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยดอกเขาเริ่มมาแล้วค่ะ คือเราต้องกินเขาแล้ว ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวก็เราจะกินไม่ทันเนาะ เนี่ยค่ะ ถึงจะต้นเล็กแต่เขามีดอกจ้ะ เนี่ยดอกมาแล้วจ้ะ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาจริงๆ จามจนเจ้าขี้เหร่ตกใจ <laughs> ตกใจแม่จามเหรอลูก งูงาไงคะลูก ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเนาะแม่จามตกใจหมดเลย มืดมาอีกแล้วจ้ะ อย่างน้อยเราก็ได้ผักกลับบ้านนะคะ ยอดจัดเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันจ้ะตอนนี้คือขอเข้าไปอาบน้ำอุ่น เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจ้ะ พาลูกเข้าบ้านก่อน พาลูกเข้าบ้านก่อนโอ้โหหันหลังแล้วจะเข้าบ้านแล้วครับคุณ กำลังจะเก็บภาพซะหน่อยฝนมาแล้วพี่น้อง สุดยอด ภาพนี้สุดยอดเลยค่ะ กระเทียมป่าบนกองหิมะค่ะ กับบรรยากาศบ้านสวนสวีเดน ฝนมาอีกแล้ว ขี้เหร่ ซ่อนตัวอยู่ซุ้มนี้นะ ขี้เหร่ ไป เข้าบ้านแล้วลูก ก้ม ก้ม อ่ะวิ่งวิ่ง โดดโดด เข้ามาเข้ามาจะให้อุ้ม แม่มือไม่ว่างเนี่ยมือไม่ว่าง เข้ามาโอ้โดนขี้เหร่หลอกอีกแล้วพี่น้อง วิ่งปรื๊ด วิ่งปื๊ดเลยค่ะ เฮ้ย ฮะ คิเลสกัมมาใหม่ คิเลหลอกฉัน ยะ จะยันไปอันสเกสกยันไปได้ คุณเลมโบไปตัดไม้ใน โอเคอย่าฮอนนี่เกณฑ์ พ่อบอกจะเข้าบ้านเหรอฉันมีกุญแจสกัมมาใหม่ฮะ หลอกแม่ทำไม ตกใจหมดเลยฮะ อู้ตกใจหมดเลย ไอ ตกใจหมดเลยครับแมวยักษ์ ดูค่ะพี่น้องฝนมาอีกแล้วจ้ะ